มือมาอยู่ไหนได้พังหมดแล้ว โอ้ยบักฮากินหัวมึงเอ้ยแน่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 นี่ไปจับมองอื่นถือไว้ มึงเห็นบ่น่ะมันพังเดี๋ยวกูจะลงไปเอาขึ้นมา
มันเป็นยังไงล่ะฮะ เอา เฮ้ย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 หยุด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 
เอาโอ้ยเฮ้ย มันบ่ออกไว้
เดี๋ยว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 
เร็วๆนะเฮ้ยมันบ่ออกมันอึดอัดเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยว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 ผมหาวิธีก่อน
เอาออก
เดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
เร็วๆเขา
เดี๋ยวผมเบิ่งแผนที่วิธีเอาออกกัน มันเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพุ่นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดึง ฮัลโหลอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะ
เอา มันยังไงเนี่ย
เอาออกมาออกมา
โอ้มันบ่ออกแต่โตมันที่ออกแต่หัวกูนั่นละบักฮามึงเอ้ย
โทษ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 หมวกหลุดใส่หมวกกัน
โอ้ยมึงห่วงนั่นก็หมวกเดี๋ยวนี้ดึง
เอา เวลาพักเที่ยงแล้วพักเที่ยงแล้วกินอาหาร
เอาออกก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิเป็นโรคกระเพาะ
มันยัง
พักเที่ยงเอา พักเที่ยง
พักเที่ยงแม่มันจะได้กูบ่ทันได้ออกจากมองนี่เดี๋ยวนี้ฮะแล้วมึงจะไปกูกินข้าวกินปลาบ่มึงติดอยู่นี่บ่
อ๋อเดี๋ยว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  เอาเฮ้ยจ้อย ไฟบ่มาในวันนี้เขาตัดไฟเหมือนแล้วมันพักเที่ยงน่ะนะ
เอากินบ่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันยากนะพ่อเฒ่านี่เนาะ อันนี้บ่ปิ่นโตเขาเจ้านี่บ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้อนป้อน โอ้ยเนาะ นอนกินก็เด็กหน่อยสำบายปานหมาจ้ะนี่เนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ผัก ใส่พริกไทยใส่เกลือคาบไว้
มาลงขับมาไงเลยหามันแค่หยังเลย
สลัดสลัดสลัดเนี่ย
สลัดแบบยังไงเลยเอาไม้ผักคาปากจุโลอยู่เนี่ย
โอ้กินผักก่อนนะตัวจะกินไข่ต้มน้ำหลังเนาะแม่นบ่ล่ะอ่ะกินไข่กินไข่กิน เป็นหยังเป็นหยัง
มันแบบ บักหากินมึงไอ้ไข่โมมเขามาตั้งหน่วยเลยบ่
เอาไอ้เจ้าว่ากินน่ะโอ้ยเอากาแฟกาแฟบ่เนี่ย
เออใครเนี่ยเอากาแฟมากินก่อนก็ได้
อ่ะ กินกาแฟอ่ะเราอาปากอาปาก
เอาไอ้เขาดังกูบักภาคมึงเอ้ย
ระวังระวังนี่
ระวังละมึงอะมันระวังบ่แม่นกูระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเอาแนวนี้ดีกว่ากรอกง่ายดีเอาอมไปเด้อ
ลวกลิ้นกูบักภาคมึงเอ้ย
มีน้ำมันน้ำเนาะมันจึงหอมเนาะอ๋อดีดีดี ไก่ นี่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 ขาบดากไก่ไว้เทใส่ปากไก่ลงดากไก่นี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่มันมึงพี่เล่นเนาะบักอันนี้เอ้ย
เอา กัดใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แซนด์วิช กัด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 แซนด์วิชกัดกัดกัด เอาว่าจะได้กัดมันละเงียปิดดังล่ะ
เอาออกมา
เดี๋ยวนะเคลียร์เขาเคลียร์เขา
โอ้ยบักฮากินมึงเอ้ยมันข้างหูดังกูเฮ้ยเนาะจะแม่นมันเปื้อนมาแล้ว
ให้จังไหนล่ะ
เช็ดทำแม่
เดี๋ยวที่ล่าจะเป่าโอ้ยหายไรก็งงไว้ล่ะ เช็ดเช็ดเช็ด เดี๋ยวเด้อเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ยมันแง่หูดังกูที่จามรู้บ่ดิดอ มันเกี่ยวอย่างกับหูกันด้วยเนี่ย
ฮะเฮ้ยเขาเริ่มเห็นงานแล้วเริ่มเห็นงานแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้วเดี๋ยวนะเดินเครื่องนะเดี๋ยวนะจืด ฮัลโหลอยู่ไสล่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้าอยู่ไส
อ๋อ
ต่อเจ้าขึ้นไปแล้วบ่เดี๋ยวหยุดก่อน ลงมา
ไม่ยังฮะ
อ๋อสร้างผมครับสร้างผมพ่อใหญ่เล่าขึ้นไปอยู่ทั้งๆเหมือนครับ
เทิงไหนดูเนี่ยฮะ
ก็อยู่ทั้งๆเหมือน
บ่ได้อยู่ทั้งใต้
ยืด
โอ้โอ้โอ้เกือบ
มาลงมาลงมาลงมาเพิ่นมาหาเจ้าเขาบ่ได้ขึ้นไปเทิงเขาให้ซ้อมอยู่ข้างใต้เขาว่าจังซั่น
มึงอะไรเฮ็ดให้กูขึ้นไปอันนี้นี่ครับ ขอโทษนะครับเด้อ เสียเวลางาน ให้เฮ็ดซ่อมอยู่ข้างใต้เล่นกูอยู่เทิงๆ แบบนี้บ่ไหวเป็นหยังครับออกไปบ่ต้องมาซ่อมบ่ต้องมาดูแลเครื่องอยู่ดีออก ตกงาน ตกงานย้อนมึง
เอ้ย